จัดร้านยังไงให้ดูสวยสะอาดดึงดูดลูกค้าได้ตั้งแต่ครั้งแรกแบบมืออาชีพ ผมทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกท่าน สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับทุกคนนะคลิปนี้มีหลาย ๆ ท่านนะครับอยากให้ผมมารีวิววิธีการจัดร้านของผมนะครับว่าพี่จัดยังไงสอนหนูหน่อยได้ไหมนะครับโดยรวมก็ร้านผมนะครับทุกคนนะฮะโดยรวมถาดและตะแกรงในร้านถ้าพี่ๆน้องๆสังเกตร้านผมจะมีอยู่สองชั้นนะครับชั้นแรกคือสามถาด ชั้นที่สองอีกสามถาดนะครับรวมตะแกรงนะรวมเป็นหก หกถาดนะครับทุกคนนะรวมเป็นหกถาดนะครับถาดกับตะแกรงรวมเป็นหกนะทุกคนนะชั้นแรกเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าผมอาจจะใช้ของไม้สิบบาทอะทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นแก้วแมงกะพรุนปีกเนื้อปลาหมึกหนวดหมึกยักษ์ทุกอย่างครับไม้สิบบาทเป็นหอยเป็นอะไรทุกอย่าง ผมแนะนำให้ทุกท่านเอามาวางตรงไม้สิบบาทเนี่ยเอามาวางถาดข้างล่างหมดเลยนะครับเอามาวางถาดข้างล่างหมดเลยครับส่วนถาดข้างบนอาจจะเป็นตัวอาเจนเป็นหนวดอาเจนหั่นทุกอย่างไม้ยี่สิบ สามสิบ สี่ ห้าสิบแล้วแต่ถึงร้อยครับแนะนำเอาวางไว้ชั้น